ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสา
พีติโย วิวาจันตุสัพ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปนระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
พีติโย วิวาจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีกายโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุครับฝันดีครับเณรครับ ขอบคุณหลายๆครับ วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปนระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
พีติโย วิวาจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีกายโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุครับฝันดีครับเณรครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา